สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้เรา เป็น เดี๋ยวครูจะมาทำการตัดชิ้นงานให้พวกเราดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับก็เราได้เอาอุปกรณ์ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มแรกเลยเราก็ต้องทำการต่อประกอบก่อนโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต่อนะครับ เราจะต่อหนึ่งหรือสอง ถังหนึ่งหรือถังสองก็ได้ออกซิเจนหรืออะซิทิลีนก่อนก็ได้อันไหนก่อนหรือหลังก็ได้ไม่ใช่ปัญหาโอเคนะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญผู้ต่อต้องยืนอยู่ด้านหน้าแบบนี้แบบเราโอเคนะที่ครูสาธิตอันนี้อะซิทิลีนอันนี้ออกซิเจนสีเขียวนะครับ ต่อเข้าไป
ถอดถุงมือได้
อ่าถอดถุงมือได้ได้ถอดถุงมือ ให้ตรงนะครับให้ตรง พยายามบีบให้ตรงเพราะเป็นทองทองเหลืองแล้วก็มือมือหมุนมือหมุนไป ค่อยๆหมุนไปเรื่อยเรื่อยให้ครบให้ให้ให้พอตึงก่อนเพราะเป็นโลหะอ่อน นะครับพอตึงเสร็จปุ๊บก็ประแจพอตึงตึงแล้วแล้วก็ประแจ ประแจ อ่าประแจปุ๊บ ล็อกไปแล้วก็โน้มเข้าหาตัว บิดโน้มเข้าหาตัวอย่างนี้ผิดนะครับเกจต้องอยู่ในแนวดิ่งโอเคนะครับ ดึงดึงให้นะพอตึงโอเคจบครับ อันนี้ก็คือจบขบวนการตรงนี้แล้วนะครับต่อมาก็คือ อะเซทิลีนนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อต่อเหมือนเดิมเอาเทปพันโอเค แล้วก็ ใช้ มือมือบิดหมุนหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน ค่อยๆคลองไปเข้าหาตัว ถึงไหมถึงไหม ได้นะโอเคนะครับแน่นะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอันว่าจบนะจบเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเราก็เอาประแจพิเศษตรงนี้ก็คือมา กดไป แล้วกระแทกกระแทกครับกระแทกอีกอีกอ่าหลุดมา ประมาณหนึ่งส่วนสี่ประมาณนี้ หนึ่งส่วนสองโอเคนะครับ แก๊สก็จะรู้ปริมาณแก๊สว่ามีเท่าไหร่ อันนี้ นะครับเปิดหัวถัง เปิดหัวถังตรงนี้ครับหมดเกลียวเอาเปิดครับ เปิดหัวถังดังนั้น pressure ก็จะขึ้นว่าแก๊สในถังมีเท่าไหร่ นะครับโอเคนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานตรงนี้ นะครับเราก็มาทำการบิดบิดหมุนตรงนี้แล้วเคาะไปด้วยจนโอเค โอเคนะครับอันนี้ก็แก๊สก็จะไหล ไปปลายสายตรงนู้นโอเคนะครับอันนี้เหมือนกัน เราปรับตรงนี้นะเราปรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็รู้ว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปใช้งานก็คือ ห้าถึงหก ปอนด์เอาปรับครับปรับ บิดไป ขอไปโอเคนะครับ จับปุ๊บมันก็ จับปุ๊บมันก็ อันนี้เป็นการ ตัดแก๊สด้วยเครื่องตัดกึ่งอัตโนมัตินะครับ เรา มาทำความรู้จักเบื้องต้นก่อนแบบไวๆโอเคนะครับก็คือสามารถตัดเองโดยอัตโนมัติก่อนที่จะตัดอัตโนมัตินี่ครับเราก็ต้องมาเรียนรู้กระบวนวิธีการปรับตรงนี้ก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงอันนี้นะครับก็คือถ้าเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันก็เคลื่อนเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่ต้องการก็คือซ้ายขวา นะครับโอเคนะครับดังนั้นมันมีสวิตช์ off on ตรงนี้ถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ off ปิด on ก็คือเปิดอันนี้คือเปิดระบบแล้ว วาล์วตรงนี้ก็คือ speed นะความเร็วนะมีหนึ่ง ศูนย์ถึงสิบนะขึ้นอยู่กับอะไรความหนาของชิ้นงานด้วยว่าความหนาชิ้นงานเท่าไหร่ยังไงบ้างถ้าความหนาแบบนี้ที่เรามาตัดก็ประมาณสอง สอง นะสอง สองความเร็วสอง speed สองเข้าใจไหมนะแล้วก็ต่อมานะครับก็ซ้ายขวาอันนี้ก็คือทิศทางการปรับหัวทิปทิศทาง ที่ครูตั้งนะครับก็คือให้มันเลื่อนไปทิศทางด้านหน้า นะครับก็ครูได้ปรับมุมปรับองศาแล้วประมาณประมาณแปดนะเจ็ดถึงแปดองศาเอียงตรงนี้โอเคนะครับอันนั้นจบเลยครับอันนั้นคือรายละเอียดยิบย่อยนะครับต่อมา เราก็มาทำการ ติดเครื่อง หรือปรับเปลว แก๊สก่อน นะครับโอเคนะครับโดยการตรวจเช็ค ซ้ายเช็คขวาแก๊สนะครับที่ที่ไหลมาเราได้ตั้งระบบอะไรเรียบร้อยแล้วมาดูวิธีการติดเปลวเปลวไฟเปลวตรงนี้ครูที่บอกนะครับได้มุมได้อะไรเรียบร้อยแล้ว หลักแรกเลย เปิดวาล์วมีมีสามวาล์วนะเปิดวาล์วอะเซทิลีน แล้วก็หลังมือสัมผัสตามที่ครูบอกนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ ปรับวาล์วออกซิเจน นะครับแล้วไอ้วาล์วพิเศษมาก็คือวาล์วนี้วาล์วที่สามอันนี้เขาเรียกว่าวาล์วลมด่วนก็คือลม ปล่อยลมโดยตรงโดยที่ไม่ผสมแก๊สเขาเรียกว่าลมด่วนวาล์วลมด่วนโอเคนะครับ ดู หลักแรกเปิดอะเซทิลีน เปิดวาล์วเดียวนะ เปิดก่อนนะอะเซทิลีนหลังมือสัมผัส แล้วก็ทำการจุดติด spark lighter จุดติดตรงนี้ แล้วก็ทำการปรับ ให้เป็นเปลวตั้งเปลว ลักษณะเปลวเปลวไหวๆแบบนี้ ช้าๆใจเย็นๆช้าๆการปรับเปลวการตั้งเปลวช้าๆไม่ต้องรีบ ห้ามรีบย้ำนะครับห้ามรีบใจเย็นๆนะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นสายสายออกซิเจนอะเซทิลีนจากลม นะมันค่อยๆลำเลียงมาจากถังต้นขั้วโอเคนะครับได้ตรงนี้แล้วดูดูเปลวอย่างนี้แล้วก็มาปรับวาล์ว วาล์วออกซิเจนตรงนี้ค่อยๆช้าๆเปลวค่อยๆเปลี่ยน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 ช้าๆนะเอาช้าๆค่อยๆปรับค่อยๆปรับ โดนวาล์วเดียวนะวาล์วอื่นไม่ต้องนะ ช้าๆมาปุ๊บ ลักษณะเป็นเปลวที่สาม นะที่เราเรียนมาก็คือให้เลยนวลๆใสๆมานิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับดังนั้นได้อันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเลื่อน เลื่อนมา อุ่นชิ้นงานตรงนี้ อุ่นชิ้นงานช้าๆนะครับอุ่นชิ้นงานช้าๆไปเรื่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงมุมย้ำนะครับให้ถึงตรงมุมตรงนี้ ขอบมุมพอดีแล้วก็ทำการ on on switch ปรับไปสอง speed แล้วก็เห็นประกายไฟไหมครับเห็นไหมครับเห็นแล้วทำการกดตรงนี้ครับกดลมด่วนขึ้นไปปึ๊บแล้วก็เลื่อนไปในทิศทางด้านหน้า แล้วคน คนตัดจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูว่า มันขาดไหม น้ำโลหะมันมันตกข้างล่างไหมยาวไหลต่อเนื่องเห็นไหมครับไหลยาวต่อเนื่องแล้วก็ทีมจับงานร้อนมาจับ อย่าให้ชิ้นงานมันมันร่วง จับอย่างนี้ ตัดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จน ชิ้นงาน ใกล้ขาดใกล้ขาดแล้วครับขาดมาปุ๊บหลุด อย่างนี้ นะครับแล้วก็มา สวิตช์มาอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลาง แล้วก็มา สวิตช์ตรงนี้มาอยู่ตรงกลางเหมือนกันแล้วก็ off off ระบบ แล้วก็เลื่อนมาข้างหลังตรงนี้ เป็นอันว่าจบเสร็จสิ้น ขบวนการตัดแบบนี้เราก็จะเห็นรอยตัดยาวตลอดทั้งแนว ให้เพื่อนสาธิตให้ดูแล้วครูอยู่ด้านหลังว่าเป็นแบบไหนยังไงโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับก็ทำการอุ่นชิ้นงาน ที่เราตัดก่อนโอเคนะครับเอาเลื่อนเลื่อนไปอุ่นชิ้นงานสักสองรอบนะครับค่อยๆช้าๆดูดูเพื่อนด้วยครับเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ถือถือไว้ อุ่นชิ้นงานครับเลื่อนไปเลื่อนไปช้าไปเลื่อนไป อ่า ถมเสร็จปุ๊บเลื่อนกลับมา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  จนถึงจุด ท้ายสุดนะครับได้เรียบร้อยแล้วตรงนู้นนะครับ ให้ทำการ on on switch ตรงนี้ on ไปจับจับประคองตรงนี้มือหนึ่งเดี๋ยวมันเลื่อน on โอเคนะครับ แล้วก็ตาเราจะสังเกตจะมีประกายไฟตรงนี้ เห็นไหมครับ มือหนึ่งจับตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเกิดประกายไฟแล้วกดกดตรงนี้ลงโอเคครับกดลงครับกดลงกดลงปุ๊บแล้วก็เลื่อนสวิตช์ไปข้างหน้า อย่าไปโดนเออนั่นแหละถูกต้องครับ แล้วก็จะเลื่อนไปในทิศทางที่ต้องการ นะครับโอเคนะครับดังนั้นเราดูอะไร เราก็จะดูว่าระยะสูงต่ำ ของชิ้นงานเนี่ยมันได้ไหมหลอมละลายได้ไหมระยะสูงเท่าไหร่ประมาณ ห้าถึงหก มิลระยะจากหัวทิศกับชิ้นงานโอเคนะครับเอาครีมจับงานร้อน มาทำการ อย่าให้มันตกอ่าคีบไปตรงนั้น นะครับแล้วก็ คนหนึ่ง มาดู มาปิดระบบให้หยุดก่อน นะครับถอยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ใกล้ใกล้ใกล้ ขาดนะครับนะใจเย็นๆดูดูให้มันหลุดออกไปก่อน ปุ๊บมือหนึ่งประคองตรงนี้ โอเคครับแล้วก็งัดตรงนี้มาตรงระหว่างสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาครับอ๋อโอเคครับแล้วก็ stop ตรงนี้มาอยู่ตรงกลาง โอเคครับแล้วก็ มา off มาเลื่อนมาหลังโอเคครับอันนี้ก็ บิดซ้ายขวาหน่อยเพราะมันติดแล้วมันติดขี้เหล็กนะครับตรงนี้ ก็โชว์โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราตัดจากการเคลื่อนที่สังเกตได้ว่ามันจะติดนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นขี้ขี้ตะกั้นขี้เหล็กโอเคนะครับเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ปรับเปลวให้ได้เรียบร้อยก่อนนะครับอุ่นชิ้นงาน เอาเลื่อนไปช้าๆจับประคองสองมือเลื่อนไปเลื่อนไปค่อยๆเลื่อนมาเรื่อย จนถึงจุดมุมไม่ต้องตกอีกอีกอีกเข้ามาอีกอีกอีกตรงหัวมุมพอดีโอเคครับแล้วก็ทำการ on
On
มือหนึ่งประคองนี้จับ on on บอก
บอก
on
on
on ปุ๊บอ่าเราจะเห็น ประกายไฟประกายไฟแล้วก็มือหนึ่งจับตรงนี้
แล้วก็เปิด
แล้วก็กด
กดลงไป
สี่สิบเออกดไปกดเลยเออปุ๊บแล้วก็เลื่อน
เสร็จแล้วก็กด
เลื่อนเลื่อนไปหน้าทิศทางอ่าโอเคครับ
สวิตช์
แล้วก็เราก็ดู ระยะห่างจากชิ้นงานว่ามันโอเคไหมห้ามิลถึงหกมิลไหม ยาวจนตลอดชิ้นงานแล้วก็เอาครีมจับงานร้อนจับชิ้นงานของเรานะครับดูไปเรื่อยเรื่อย เนี่ยแหละครับเห็นไหมมันน้ำโลหะเนี่ยมันจะพุ่งลง พุ่งลงมาเรื่อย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 แล้วก็ประคับประคองไม่ให้ชิ้นงานตกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บหรือจะหยิบอะไรยากโอเคนะครับไปเรื่อยเรื่อยจน จนจนจบอีก จนขาดรถ ปึ๊บ ประคองนี้ แล้วก็มาสี่สิบห้าองศางัดขึ้นมาสี่สิบห้า สี่มาพอ
แล้วก็กด
แล้วก็ตรงกลางแล้วก็มาออฟดึงมา ด้านหลังมาจุดเริ่มต้นปุ๊บ เรียบร้อยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อย